สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NKP Channel นะครับผมวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวการเล่นเกมของเจ้า iPhone 6s ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น iPhone ที่ออกมาแล้วประมาณ 5 ปีนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่า performance นะครับประสิทธิภาพของเจ้า iPhone 6s เครื่องนี้ยังจะสามารถเล่นเกมได้ลื่นไหลแค่ไหนนะครับผม โดยเกมที่เราจะเล่นวันนี้มี 3 เกมนะครับ มี ROV นะครับ PubG แล้วก็ Call of Duty นะครับ เดี๋ยวจะเล่นเกมให้ได้ดูกันนะครับ พร้อมดูประสิทธิภาพของแบตเตอรี่นะครับผมว่าจะสามารถเล่นได้นานแค่ไหนนะครับ โดยเริ่มต้นนั้นแบตของเรานะครับจะอยู่ที่ 96%นะครับ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่ม 6 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมแรกกับเกม ROV นะครับ พร้อมแล้วไปเริ่มกันได้เลยครับ สำหรับ iPhone 6s นะครับ ปี 2020 ก็ผ่านมาเป็นเวลา 5 ปีแล้วนะครับผมสำหรับเจ้า iPhone ตัวนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าปี 2020 iPhone 6s นั้นจะสามารถเล่นเกมได้อยู่ไหมนะครับ ไม่รีรอนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มเกมกันเลยนะครับ เข้าไปที่โหมดจัดอันดับครับ แบบเดี่ยวครับโซโล่ครับ ป้าย หน้าจอค่อนข้างที่จะเล็กนิดหน่อยนะครับสำหรับปี 2020 เจ้า iPhone 6s เครื่องนี้นะครับ หน้าจอจะอยู่ที่ 4.7 นิ้วเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับ รูปร่าง หน้าตานะครับสำหรับ iPhone 6s นะครับ จะมีข้อดีตรงที่เครื่องเล็กกระทัดรัดนะครับ แล้วก็หน้าจอสามารถใช้ 3D Touch นะครับสำหรับการเล่นเกมพวก FPS นะครับ พวก PubG หรือว่า Call of Duty นะครับผมจะได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับผมสำหรับผู้ที่ถนัดใช้ 3D Touch นะครับตัวที่เราจะเล่นเป็นคาเพนี่นะครับ เพื่อนๆ เป็น carry ดูการโหลดเข้าเกมนะครับ ของผมคือคาเพนี่นะครับ ดูว่าความเร็วจะรวดเร็วแค่ไหนนะครับ จะมีหนึ่งตัวด้านล่างนะครับ เต็มไปแล้วนะครับ ของเราเข้าเป็นที่2นะครับผม
Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันได้เลยครับ
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds. I need backup. Prepare to engage.
อ้าว ไม่มีตัวฟาร์มเหรอ อ้าว งานเข้า ตอนแรกเรานึกว่านาคอสจะฟาร์มนะครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆแต่เราฟาร์มก็ได้ แต่ไม่ได้เอาฟาร์มมา
I always get what I want.
เพื่อนๆดู frame rate นะครับ frame rate ตัว FPS ด้านบนนี้นะครับผม ตอนนี้จะอยู่ที่ 58 59 นะครับ
There are many like it, but this one is mine.
ถือว่าเล่นได้ลื่นๆเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องที่เปิดแอร์นะครับ 25 องศานะครับ
Retreat!
เดี๋ยวมาลองดูว่าอุณหภูมินั้น
I always get what I want.
อุณหภูมิ 25 องศาจะเล่นเกมได้ดีแค่ไหนนะครับ เครื่องจะกระตุกไหมนะครับ รู้สึกว่าจะโดนขโมย buff ไปสักหนึ่งตัวแล้วนะครับ
This weapon is
เพราะเราไม่ได้เอาตัว item ฟาร์มมานะทำให้ฟาร์มช้านะครับ
First blood!
เรียบร้อยไปหนึ่งตัวนะครับ
I need backup.
มา3เลยสักทีเดียว โอ้ย ไม่ไหวแล้ว อัพ skill ผิดด้วยครับเพื่อน ขอกลับบ้านก่อนแล้วกัน โอ้ย โดนอลิส เทนถอย เทนถอย เราจะโดนนะครับ
An ally has been defeated.
I need backup.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Get ready to An ally has been defeated.
ถอยเพื่อนถอย
Retreat!
Enemy ultimate! Been defeated! Enemy onslaught! Your tower has been destroyed! You have defeated an enemy! An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
โอ้ย ทำไมกลางโดนอ่ะ
This weapon is my best friend.
อุ้ยตัวนี้มาจากไหนอะ
Enemy bloodbath.
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนยา
Enemy double kill.
I always get what I want.
ตัวนี้หลงหรือเปล่าเพื่อน ตัวนี้เขาหลงป่าหรือเปล่า โอ้โหอลิสนี่หนืดจริงๆนะครับ
No way.
เฮ้ยเราใครไปบวกกันนะ
Ally has been defeated. Enemy legendary.
เพื่อนกันหน่อย เพื่อน
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหแรงมากนะครับ
Legendary.
I will not be defeated.
Destroyed.
เราไม่ยอมแพ้นะครับตอนนี้เราเล่นมา7 นาทีเท่านั้นเอง ป้อมแตกหมดแล้ว เราได้แค่ป้อมเดียวนะครับ
Just you wait.
โอเคเดี๋ยวไปลุยต่อได้เลย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ย
Shut down. Double kill.
ดันหน่อยเพื่อนดันหน่อยเร็ว
Get ready to die!
ปึ๊บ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  เกเพื่อนเอาหน่อยโอ้ยโดนอลิสอีกแล้ว
An ally has been defeated.
ขอกลับไปฟาร์มกันเพื่อน จะเอาเหรอเอาก็ได้นะ
An ally has been defeated.
โอ้ตาย
An ally has been defeated.
โอเคผมมาแล้วรอแป๊บ
Enemy ultimate.
โอ้ยเบื่อลิสมากเลยนะ เพื่อนจะโดนสตันเลยตั้งหนาเนี่ย
Destroyed.
โอ้หนืดจริงๆ
You have defeated an enemy.
ขอสักตัวเพื่อน
Enemy onslaught.
Enemy double kill. Enemy triple kill.
ล่างโดนดันนะเพื่อน
Clear minions in Dragon Lane.
An ally has been defeated.
Retreat.
ตอนนี้ frame rate ก็ยังเกาะอยู่ที่ 58 59 60 นะ
Your tower has been destroyed.
ครับ ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
เครื่องก็ มีอุณหภูมิอุ่นๆขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ถึงกับร้อนนะครับ เครื่องก็ยังเล่นได้สบายๆนะครับ
Shunizu Bavauhor!
โอ้ยโดน stun
Enemy legendary. Enemy double kill.
โอเค สวยนะครับทูเลน
Attack!
An enemy has been defeated.
เทรน Excalibur ไปหนึ่งทีนะครับ เคลียร์ creep
Shunizu Bavauhor!
โอ้โห ผมไม่ทันนะครับ ตูเลนเขาเริ่มแรงแล้วนะ
Retreat!
ขอโทษครับเพื่อนๆ เขาน่าจะเอาไอ้ Dark Slayer นะครับ พอเห็นเงียบๆอย่างนี้ แน่นอนครับ
Executed.
เทเน็กคาลิเบอร์ไปเพื่อน โอ้ย เกือบได้นะครับ
Without Bunny.
เทเราไปป่วนประสาทเขานะครับ อาจจะไม่รอดแล้วเพื่อน
An ally has been defeated.
Retreat!
อุ้ย เน็ต
Retreat!
โอ้ย เน็ตนะครับ ปิงขึ้นนะครับ
Enemy legendary.
น่าจะเป็นที่ 3G นะจังหวะเมื่อกี้ ปิงขึ้นนะครับเพื่อนๆ
Retreat!
น่าจะไม่รอดแล้วแหละตานี้ เขาได้ Dark Slayer แล้วด้วย
The great dragon has been summoned.
Wait for respawn.
Here. Your tower has been destroyed. Enemy legendary.
มาหลอดแท้งเหรอ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้ย ตายแล้ว
Legendary.
I will not be defeated so easily.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็แพ้ไปนะครับผม มาดูกันนะครับ ตอนนี้เราเล่นกันไปแค่ 13 นาทีนะครับ 13 นาทีครึ่งนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่จาก 96 เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 78 นะครับ 96 เหลือ 78 เดี๋ยวลองลบให้ดูเลยนะเพื่อนๆ 96 ลบ 78 เล่นไป 13 นาที ลดไป 18% นะครับ หารด้วย 13 โอ้โห ลดไปเยอะเหมือนกันนะครับ 1 นาทีกิน 1.3% เลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูปรับตั้งค่าตัวเอฟเฟกต์ต่างๆดูนะครับ เมื่อกี้ที่เราเล่นไปนะครับ ผมปรับ frame rate ไว้ที่สูงนะครับ ปรับการแสดงผลไว้ที่สูงนะครับ ปรับสูงมากไม่ได้นะครับ ได้แค่สูง Particle ก็สูงนะครับ นี่ก็คือการตั้งค่าของเรานะครับ จะประมาณนี้ครับหลักๆ เดี๋ยวไปดูเกมต่อไปกันเลยนะครับ เกมต่อไปที่ผมจะเล่นคือ PubG นะครับผม เดี๋ยวดูแบตเตอรี่กันก่อนนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้แบตเตอรี่จาก 78% นะครับ โอเค เข้าเกมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ได้รวดเร็วมากแล้วก็ไม่ได้ช้ามากนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเล่นด่าน Sanhok นะครับ rank เราอยู่ที่คาวีนะครับคาว5เดี๋ยวไปดูการตั้งค่าก่อนเล่นเกมกันนะครับสำหรับตัวกราฟิกนะจะปรับได้ที่ HD นะครับ สูงสุด แล้วก็ frame rate ที่สูงนะครับ HDR SD ปรับไม่ได้แล้วนะครับโอเค แต่ว่าผมจะขอปรับไปที่ D แล้วกันครับ แล้วก็ frame rate ไว้ที่สูง ข้อดีของเจ้า iPhone 6s นะเขาจะมี 3D Touch นะครับผม เราสามารถเปิด 3D Touch นะครับ เป็นการรองรับน้ำหนักการกดนะครับ เพื่อใช้ในการเล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ 3D Touch ในการเล่นดูนะครับ มันจะเป็นข้อได้เปรียบมากเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องกดปุ่มยิงเลยนะครับ แค่แตะไปเบาๆที่หน้าจอนะครับนานเหมือนกันนะครับ ก็จะมา
เมื่อกี้ยิงดาวเป็นกองเลยอ่ะแม่งชุบขึ้นได้เฉย <laughs> รุ่นนี้ซ้ำให้มันหมดแล้วดีนะ
โอเค เราขอปิดเสียงเพื่อนก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่กันในโหมดทีมนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันกับเกม PubG นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความลื่นไหลของ iPhone 6s ของเรานั้นจะสามารถเล่นได้ลื่นไหลแค่ไหนนะครับสำหรับเกม PubG นะครับ เราตามเพื่อนเราไปนะ ไม่รู้เพื่อนเราโดนที่ไหน มีคนตามเรามาไหม ขอดูก่อน อ๋อวงค่อนข้างไกลเราต้องรีบฟาร์มแล้วรีบเข้าวงแล้วเพื่อน โอ้ย มือลั่นนะครับ กระเป๋าเราเต็มนะครับมีแค่กระเป๋าหนึ่งเท่านั้นเอง ก็การเล่นเกมก็ถือว่ายังเล่นเกมได้โอเคนะครับ ไม่ได้กระตุกหรือว่าหน่วงอะไรนะครับ เราก็ต้องพยายามทำความเคยชินกับเจ้าหน้าจอที่มีขนาดเล็กนะครับ โอเค iPhone 6s นะครับ เป็น iPhone ที่มีหน้าจอขนาดเล็กนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเอามาเล่นเกมนะครับ ก็ต้องทำความเคยชินกับหน้าจอนะครับ ใช้เวลาทำความเคยชินสัก นิดหน่อยนะครับ ไม่งั้นเพื่อนๆอาจจะ ไม่ถนัดได้นะครับ โอเค ได้คูณ3ได้กระเป๋า3มาแล้ว เพื่อนเจอคูณ6ตอนนี้เพื่อนเราเข้าวงแล้วนะ ขอกินยาน้ำกันครับ เราต้องวิ่งอีกไกล ตอนนี้เหลืออยู่56คนแล้วครับ วิ่งไปเราต้องระวังคนด้วยนะครับ นี่นะครับ พอผมเล่นมือจะชอบหลุดจออยู่เรื่อยเลยนะครับ เพราะจอ iPhone 6s มันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ โอ้ วงค่อนข้างที่จะไกลเลยนะครับ วงโดดไกลมากเลยนะ เมื่อกี้เราก็วิ่งมาพักนึงแหละ นี่อีกนาทีนึงเราก็ต้องวิ่งกันอีกแหละ เพื่อนเอารถมาครับ เดี๋ยวขึ้นรถไปกับเพื่อนเลย ขับไปต้องดูข้างทางด้วยนะเพื่อน ต้องอ้อมสะพานไปนะ ไม่รู้จะใครจะดักยิงเราหรือเปล่า โดนแล้วนะครับ โอ้ยเพื่อน งานเข้าแล้วงานเข้างานเข้า โอ้โห เรียบร้อยเลย ไม่รอดนะครับ โดนกระหน่ำยิง เพื่อนเรากำลังมา ไม่รู้จะทันหรือเปล่า โห น็อก3แล้วนะครับ โอ้ ไม่รอดนะเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ครับ สามารถเล่นได้ลื่นไหลดีนะครับ ก็ไม่มีอาการหน่วงหรือกระตุกใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แบตเตอรี่จาก 78 ลบ 68 ก็หมดไปประมาณ 10% นะครับ 10% เราเล่นประมาณ 1 นาทีลดไป 1% นะครับ ก็ถือว่าลดไปเยอะเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็น Call of Duty นะครับ เดี๋ยวเล่นเกมยาวๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูเวลาก่อน เราเริ่มที่ สามทุ่ม 38 นะครับ แบตเตอรี่ก็เหลืออยู่ 68% เพื่อนๆที่กำลังมองหาโทรศัพท์ไว้เล่นเกมนะครับ iPhone 6s นะครับ เป็นมือถือที่หน้าจอเล็กนะครับ แต่ก็สามารถเล่นเกมได้ลื่นไหลนะครับ ผมไม่มีกระตุกนะครับ นอกจากเน็ตเราจะกระตุกเองนะครับ เนื่องจาก performance ของตัวเครื่องนั้นแรงอยู่แล้วนะครับ ชิปเซตของเขาก็เป็นชิปเซตตัวเก่าก็จริงนะครับ แต่ว่าก็ยังรันเกมได้สบายๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ iPhone 6s เครื่องนี้นะครับผมได้มือ 2 มานะครับ หน่วยความจำ 32 GB นะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 3,500 ถึง 4,000 เท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆที่อยากได้มือถือสเปคแรงๆนะครับ เอาไว้เล่นเกมก็ iPhone 6s นะครับ ก็ยังสามารถตอบโจทย์ได้นะครับ อีกทั้งมีข้อดีตรงรักษาความปลอดภัยแบบ Fingerprint Scanner นะครับ นี่นะครับ สามารถใช้สแกนนิ้วได้นะครับผม กล้องหน้าหลังก็ยังคมชัดนะครับ สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ข้อพิจารณาก็คือแบตเตอรี่เขาจะน้อยนะครับ หน้าจอเขาจะเล็กนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยความแรงนะครับของ CPU นะครับ สามารถเล่นเกม ในยุคนี้ได้สบายๆเลยนะครับ เพราะชิปเขาทำมาค่อนข้างที่จะแรงอยู่แล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลย เราเล่นโหมด Multiplayer นะครับ อยู่ในโหมด Domination นะครับผม โอเค เรารอผู้เล่นอยู่1คนนะครับตอนนี้ ทีมครบแล้ว เดี๋ยวไปเริ่มเกมกันได้เลยครับ สำหรับกราฟิกที่ผมปรับนะครับ ผมจะปรับกราฟิกไว้ที่ เสียงในกราฟิกนะครับ นี่นะครับ จะปรับไว้ที่กราฟิกไว้ที่ Low นะครับ จะปรับ frame rate ไว้ที่ High นะครับ สำหรับ iPhone 6s ปรับได้แค่กราฟิกได้แค่ Medium เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าผมขอปรับไว้ที่ Low เพื่อความลื่นไหลนะครับ ก่อนเริ่มเกมนะครับ เรามาดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่กันนะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ 65% นะครับ เวลาก็เริ่มที่ สามทุ่มสี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
We lost the lead. Be advised, hostile sentry gun spotted.
โอ้โห
Hostiles have destroyed your sentry gun. Be advised, hostile Predator missile inbound.
อุ้ย โดน missile
Predator missile inbound.
เล่น snipe น่าจะไม่เหมาะนะเพื่อน อุ้ย ไม่ตายได้ไง
We're capturing B.
โอ้ย ตอนนี้พยายามจะชิงธงนะครับ โอ้ย โดน3ตัวเลยนะครับ
Team. Be careful. Enemy Molotov.
You're failing this mission. We lost that round, but it's not over yet. Ready up.
เปลี่ยนฝั่งนะครับ คะแนนเขาครบก่อนนะ
Capture the objectives. We're capturing Alpha. Enemy taking Charlie. We captured A. Enemy has Charlie. We lost the lead. We're capturing B. Captured B.
Reloading! Cover me! I got shot!
Hostile Predator missile inbound.
Changing mag! Cover me!
โอ้โห
Losing Bravo.
ฮะ
We're capturing C. Losing B. Losing Bravo.
เอ้ย โอ้โห เข้ามา4ตัวเลยนะเพื่อน
Friendly Predator missile inbound.
ไม่รอดนะครับ
Capture. Losing Alpha.
อือหือ
We lost A. Killer drone inbound.
โอ้โห
We're capturing B.
โดนนะเพื่อน
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound. We're losing this fight.
คะแนนค่อนข้างที่จะห่างกันตอนนี้น่าจะตามไม่ทันนะ ถ้าเรายึดโซนไม่ได้นะเพื่อน
Bring it up, squad. We're capturing B.
3แต้มนะครับ เราจะแพ้ละ โอเค ก็เล่นได้ลื่นไหลดีนะครับสำหรับ Call of Duty นะครับ ไม่มีปัญหาใดๆเลย เล่นได้ลื่นๆนะครับ เครื่องก็จะอุ่นๆนิดหน่อยนะครับ ผมเล่นที่อุณหภูมิห้องนะครับ เปิดแอร์ 25 องศานะครับผม ไปดูนะครับจาก 65 ตอนนี้เหลือ 55 ลดไป 10 เปอร์นะครับ เราเล่นมา 5 นาทีนะครับ โห Call of Duty ค่อนข้างที่จะกินเยอะนะครับ 6 นาทีนะครับ เฉลี่ยแล้ว 1 นาทีกินไป 2%เลยนะครับ สรุปนะครับผม iPhone 6s ก็ถือว่ายังเล่นเกมได้ลื่นไหลนะครับผม เพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากจะหามือถือไว้เล่นเกมนะครับ แนะนำนะครับ iPhone 6s นะครับ เครื่องของผมนะครับ ความจุจะอยู่ที่ 32 GB นะครับ นี่นะครับของตัวเครื่อง iPhone 6s นะครับ โมเดลไทยนะครับ 32 จิกสามารถเล่นเกมได้ลื่นๆเลยครับ รันเกมยอดฮิตได้อย่างสบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Call of Duty แล้วก็ PUBG Mobile นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับรีวิวเต็มๆ แล้วก็วิธีการเลือกซื้อนะครับ มือถือ iPhone มือ 2 นะครับ อย่างเช่น iPhone 6s เครื่องนี้ที่ผมได้มือ 2 มานะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวทำคลิปแยกให้อีกทีนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่สนใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง NKP Channel ของเราไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปการรีวิวนะครับ การเลือกซื้อต่างๆนะครับสำหรับมือถือ iPhone มือ 2 นะครับ ให้เพื่อนได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ